สี่กระชับหน้าท้องตลอด สาม สอง สาม สี่ ดึงแขนซ้ายเข้ามาหนึ่ง สองไหลลงให้ได้ สอง สามหนึ่ง
วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย เล่นโยคะยืดร่างกายเพื่อสร้างความยืดหยุ่น
สอง
ลดอาการตึงของกล้ามเนื้อ ให้พร้อมสำหรับการซ้อมในช่วงบ่าย
สาม
ซึ่งจะเป็นการซ้อมครั้งสุดท้ายก่อนที่จะลงสนามนัดแรก
ดึงศีรษะหายใจออกไปที่หน้าผาก
วันพรุ่งนี้ พบกับตุรกีสำหรับโปรแกรมการแข่งขันสัปดาห์ที่
หนึ่ง
สาม ที่ฮ่องกง
โอเค
จะเริ่มในวันพุธที่ สิบสองมิถุนายน
ต่อไปไหล่ขวาจะตึงเหมือนมันจะ
ไทยพบตุรกีเวลา สิบหก นาฬิกา
ซ้ายขึ้นมา
วันพฤหัสบดีที่ สิบสาม มิถุนายน เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบ นาที ไทยพบบัลแกเรีย วันเสาร์ที่ สิบห้า มิถุนายน ไทยพบโปแลนด์ เวลาเวลา สิบหก นาฬิกา และวันอาทิตย์ที่ สิบหก มิถุนายน เวลาไทยพบเยอรมนี พบไทยเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบ นาทีหากชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้กีฬาไทยแลนด์กันด้วยครับ
ทีนี้เอาขาไขว้กันตึงมาก คนจี้ ยูฟ่า ยืดตัวมองไปข้างหน้าไกลๆลดบ่านะสามอย่าห่อไหล่นะคะ อกไปหาขาสี่ ห้า หายใจเข้ายกตัวขึ้นมาก้นก้นมันลอยด้านข้างทีนี้เก็บหน้าท้องไขว้ขาให้เพียง เวลายกก้นให้ตรงได้แค่ไหนแค่นั้นทำมือลูบถ้วยไว้ทำมือลูบถ้วยแล้วก็เอาวางแตะที่พื้น สองเท้า พยายามกดก้นไม่ได้นะก้นจะเริ่มลอยละสะโพกมันจะไม่ติดพื้นละหนูค่อยๆเอียงมานะคะค่อยๆเอียง เอียงเสร็จปุ๊บหงายตัวก้นซ้ายที่ลอยละที่ต้องออกแรงกดก้นไว้สะโพกมันแหมวท้อง สองพับตัว สามยืดหลังล่างสี่ ห้าหายใจเข้า